วันนี้ เราจะไปแบงก์ สกแบงก์กมอก
La banque!
จะไป <laughs> จะไปธนาคาร จะไปเปิดบัญชีให้กับคุณหนูเอมี่ วันนี้วันที่1 ตุลานะคะเพราะว่าเขา ที่นี่อ่ะไปแบงก์อ่ะ จะไปเปิดบัญชี ก็จะต้องนัดเขาก่อนค่ะ จะไปเลยอย่างประเทศไทยไม่ได้ค่ะ ก็คือไปแล้วเขาไม่ทำให้ <laughs> ต้อง rendez-vous ก่อน ก็คือต้องทำนัดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดบัญชีที่ซามาโล ให้กับ ลูกสาวเอมี่ คราวนี้ว่าตอนไปเนี่ย ก็เปิดบัญชีชื่อของลูกสาวเลย ตอนนี้เราเป็นพ่อแม่ต้องเซ็นทั้งคู่ ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ บรรยากาศ ทางไปซามาโล อุ้ยท้องฟ้าสวยจัง คือ เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงแล้วเนาะป๊าป๊าโอตอนโลตอน อากาศมันก็จะ ชื้นชื้นฝนก็จะตก ปลูกผัก เราต้องผ่านซายชูอง ตรงนี้เขาเรียกซายชูอง
Saint-Jouan-des-Guérets, c'est là.
เนี่ยค่ะ
Et après, on va à Saint-Servan, ouais.
เราจะไปแซ็กโซ
La banque.
ลา บอมแซ็กโซ
Saint-Servan.
แมคโดนัลด์ <laughs> มีเส้นทางระหว่างการไปแบงค์ เข้ามาสู่ซานมาโล เข้าสู่ตัวเมืองแล้วนะคะ ปั๊มน้ำมัน นี่ท้องฟ้าสวยทีเดียวเชียว ถึงจะครึมๆหน่อย อากาศจะอึมๆนี่ค่ะ เข้าสู่ซานมาโลแล้ว
Hein,
เอมี่เริ่มมาตา
je sais pas. Ah oui, parce qu'elle m'a dit oui, il faut emmener l'argent parce qu'il faut pas qu'il brûle. Je sais plus ce qu'elle m'a raconté. Un truc comme ça.
อ่าฮะ นี่ค่ะ ตรงนี้เราเคยมาฝึกงานเนาะ นี่เอลิสบ้านพักคนชรา ทีสิบุ้ง ต้นไม้ก็สวยมากเลย ต้นไม้ก็เป็นทิว เอาเดี๋ยวเราเข้าให้
Hein, c'est de la quincaille. 1, 4, 6, 8,
ตัวเม็ดเตเลอิเซียเหรอ
10. Hein?
เลกาเต
1, 2, 4, 6, 8.
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คือเมื่อวานนี้วันที่1 ตุลาเราก็ไป แบงก์มาไปธนาคารมา เงินที่เอมี่เขานับเมื่อคลิปที่แล้วเนาะ
คือของเรา
คือของเราคือของ
คือของเรดและเราไม่ใช่คือของบลูไม่ใช่คือของเวนดี้ แง่
อ่ะเอาของใครก็ของใคร แต่รู้ว่าเปิดบัญชีมาแล้วเนาะคะ ก็เป็น
ไม่ใช่คือของเราของเรานี่
คือของเอมี่
โอ
ก็เขาเปิดบัญชีมาไปเปิดบัญชีให้เขาเขานับได้เงินที่เขาเก็บสะสมนับได้672
้
<laughs> ไม่รู้เขานับยังไง พอไปถึงแบงก์มันเหลือ665ยูโรใช่ไหมคะ แล้วก็เปิดบัญชีมาแล้ว บัญชีก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะเป็นชื่อแล้วก็เป็นเลขที่บัญชีของเด็กหญิงเอมี่นัทนิช จริง
เอมี่ฮาร์ดี้
เอมี่ฮาร์ดี้จริงๆเขามีชื่อกลางชื่อนัทนิชาเนาะแต่ทีนี้ว่าบัญชีเขาก็เปิดแค่เอมี่ฮาร์ดี้แล้วก็มีเลขที่บัญชี
เอมี่ฮาร์ดี้
เยอะเลย
บลูฮาร์ดี้เรดฮาร์ดี้เวนดี้ฮาร์ดี้
คือการไปเปิดบัญชีเนี่ย เราก็ต้อง ทำนัดก่อน คือป๊าป๊าเขาโทรไปนัดให้ โทรไปนัด คือแบงค์ที่นี่เราจะไปแล้วก็ไปเปิดบัญชีเลยไม่ได้ เขาไม่ทำให้ เขาต้องนัดวันนะคะ แล้วก็เรียบร้อยไปแล้ว วันที่1 ตุลาก็บันทึกไว้ว่า คนนี้เด็กหญิง คุณเอมี่ เขามีบัญชี ครั้งแรก ก็คือวันที่1 ตุลาเปิดบัญชีครั้งแรกด้วยยอดเงิน665 ยูโร
แล้วก็คือบลู บลูมีบัญชีแล้วไม่ใช่คือเวนดี้สิ ไม่ใช่คือเรด
การเปิดบัญชีที่นี่ก็จะเดี๋ยวนี้ไม่มีสมุดแล้วนะคะ ก็คือจะมีแค่เลขที่บัญชีให้เรา แล้วเขาก็จะมีสมุดเช็ค แต่เอมี่ไม่เอาสมุดเช็ค แล้วก็ไม่เอาบัตร ATM คราวนี้การดำเนินการก็จะดำเนินการทางเมลได้ทางอินเทอร์เน็ตนะคะ เราก็จะไม่เอาสมุดบัญชี ก็จะไม่มีสมุดบัญชี แต่เราจะต้องมีเลขที่บัญชี เราต้องจำเลขที่บัญชีนี้ไว้ แล้วก็มันลิงก์ไปกับทางอินเทอร์เน็ตบัญชีพ่อแม่ด้วย นะคะ ก็ทำกิจกรรมทางอินเทอร์เน็ตเลย ใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้โหนี่ <laughs> แล้วที่เราไปเปิดบัญชีก็คือที่ซัมมาโลที่ไซแซกวองนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ แบงค์เนี้ยแบงค์นี้ นี่แบงค์นี้ เพราะว่าพ่อกับแม่คือ มีบัญชีอยู่ที่นั่น เราก็เลยเปิดบัญชีให้กับลูก เพราะว่ามันง่ายกับการทำเอกสาร ต่อพอเราจองคือพอเราจองวันที่เราจะไปแบงค์เนี่ย ทางแบงค์เขาก็จะขอเอกสารทางเมลมา เราก็จะส่งเอกสารทางเมลไป คือเอกสารทางของพ่อแม่เนี่ยไม่มีอะไรมาก เพราะว่าพ่อแม่มีบัญชีที่นั่น แต่ทีนี้ของลูกเนี่ยก็จะมีบัตรประชาชนของเอมี่เอมี่ก็มีบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็มี ใบเกิด แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านที่อยู่ที่ฝรั่งเศสนะคะ ก็คือง่าย ก็คือเราส่งเมลไปล่วงหน้า แล้วเราก็เอาตัวจริงไปในวันที่เราไปเปิดบัญชี พ่อกับแม่ก็คือเราเนี่ยคือเป็นแม่เราต้องไปเซ็น กับพ่อกับแม่ต้องไปเซ็นต่อหน้าเขาก็แค่นั้นเองก็คือจบก็ได้เลขที่บัญชีมาเขาก็นับเงินแล้วก็เอาเข้าบัญชีให้เขาแล้วก็ได้บัญชีมาเลย
ยู
และเขาก็ให้ รหัสเข้าอินเทอร์เน็ตของเอมี่เขาก็แค่นี้ค่ะไม่ง่ายๆเลย ก็ได้มาแล้ว แล้วดีใจไหม
ดีใจ
เดี๋ยวเราจะเอาบรรยากาศการที่เราไปแบงก์มาให้ไม่ให้ชมนะคะเพราะก็ค่อนข้างจะสวยงามค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ บัญชีเอมี่เอมี่เปิดบัญชี
แล้ว
มีบัญชีแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราฝากให้ชมเส้นทางที่เราไปแบงก์ ค่ะ bye bye au revoir
อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจเอมี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ